ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันได้เลยนะครับผมก็ช่วงนี้ขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับก็แบบ ห่างหายกันไปนานมากนะครับก็คิดถึงคนดูจัดๆเลยนะครับในคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมของสายฟรีหน่อยละกันนะครับซึ่งเราไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับสายฟรีมาเยอะและก็นานแล้วมากๆเลยนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปสายฟรีเลยก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยถือว่าวันนี้เราจะพาไปดูเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะมีไอเทมมาใหม่เยอะมากๆนะครับรวมทั้งถึงจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีด้วยนะครับที่จะได้รับของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งกิจกรรมจะเป็นยังไงและของรางวัลมีอะไรกันบ้างนะครับบอกเลยว่ามีคาตานะใหม่ด้วยแล้วก็จะเป็นตัวหมัดคริสต์มาสในคุณผู้ชมครับสวยมากๆสวยทุกอันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันก่อนดีกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนี่เลยนะครับสำหรับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวปืนไลออนตัวนี้เนี่ยโหเปิดตัวมาโคตรเท่นะคุณผู้ชมครับจะเป็นตัวกรอซ่าโกลเด้นรอนะครับคุณผู้ชมครับอุ้ยจงหวาดกลัวเสียงคำรามอันกึกก้องเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ โอ้โคตรเฟี้ยวนะคุณผู้ชมครับดูดิ เป็นลายแบบเสือนะโผล่หน้าออกมาเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้บวก damage 1ระยะ2แล้วก็ magazine ลบไป1นะครับต่อมาเป็นชุดเซตผู้หญิงนะครับ Blood Master นะครับเปิดเพื่อรับเป็น Blood Master นะครับคุณผู้ชมเอ้ยนี่ก็คือจะมีผ้าปิดปาก เหมือนตะกร้อเลยเนาะแล้วก็ชุดนะอุ้ยเหมือนแบบเด็กคิวล่าปะเนี่ยไม่ใช่แล้วมั้งเป็นชุดอะไรครับธีมของอะไรเนี่ยโอ้ ก็ดูดีเนี่ยทรงผมสีขาวด้วยมีโบข้างหลังโอ้ยสวยเท่มากนะคุณผู้ชมและมี ice wall ใหม่นะครับคุณผู้ชมครับจะเป็น ice wall Angel with Horn นั่นเองนะคุณผู้ชมครับเย่หิมะมาเยือนแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัว skin ของวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเป็นตัวหัวกะโหลกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เบื้องหลังจะเป็นคริสต์มาสนะครับและสุดท้ายเลยนะครับก็คือจะเป็น Evil Slayer นะครับก็จะเป็นชุดผู้ชายนั่นเองนะครับนี่หัวขาวมัดจุกนะครับข้างหลังโอ้ยโคตรเท่นะครับคล้ายๆแบบนินจานะคล้ายๆนินจาอะไรประมาณนี้นะคล้ายๆชุดเก่านะสัญลักษณ์มันเหมือนกันเลยนะผมว่ามันคล้ายมากเลยคุณผู้ชมครับแต่ก็เท่ดีนะตัวนี้ก็จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับน่าจะภายในสัปดาห์นี้แหละคุณผู้ชมครับจะเข้ามาก่อนวันศุกร์หน้าแน่นอนเลยครับเอาแล้วคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูทั้งกิจกรรมสายฟรีแล้วก็จะเป็นตัวไอเทมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันคริสต์มาสนะครับว่าจะเป็นตัวคาตานะตัวหมัดตัวหวัดวันคริสต์มาสนะครับซึ่งเท่มากๆเลยนะครับจะเท่ขนาดไหนจะสวยจริงๆหรือเปล่าเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอเปิดตัวของกิจกรรมวันคริสต์มาสดีกว่านะครับนี่มันข้ามปีนะครับคืนความสุขให้คนในชาติ นี่ก็เปิดตัวมาก็อยู่ในลานหิมะเลยนะครับมีน้องนาคน้อยตัวนี้นะครับจะเป็นอะไรเนี่ยโอ้เรียกว่าเปิดตัวได้เท่มากโอ้ยมีแจกกระทะสโนโดมด้วยและก็มีหัวตัดลายหิมะนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ร่มชูชีพมนุษย์หิมะออกรบนะและก็จะเป็น skin นาคน้อยเจ้าหิมะนั่นเองนะครับโอ้ เรียกได้ว่าจะเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสที่แจกของรางวัลที่น่ารักสุดๆไปเลยนะครับมีไอเทมเยอะแยะมากมายเลยนี่ก็ตามตารางกิจกรรมเลยนะครับก็คือกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับของ Free Fire นะครับเริ่มในวันที่ 13 จนถึงวันที่ 26 ธันวาคมเลยนะครับโดยในวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 เนี่ยก็จะสามารถ login เพื่อรับเป็นตัวร่มชูชีพได้นั่นเองนะครับและก็ในวันที่ 25 ธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นวัน Peak Day นะครับสามารถ login รับตัวละครได้ฟรีๆ1ตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ใครที่มีตัวละครน้อยอยู่หรือว่ายังไม่มีตัวละครตัวไหนก็สามารถมาเลือกรับได้นะครับก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นตัวละครพื้นฐานแหละพวกเคลลี่อะไรพวกนี้นะครับไม่สามารถรับได้พวกตัวละครใหม่ๆหรือว่าตัวละครที่มีการ collab กันอันนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมในวันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 เนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมมันข้ามปี happy ที่ Free Fire นะครับอาจจะมีแจกตัวมีดหัวตัดนะครับแล้วก็จะเป็นตัว skin นาคน้อยนะครับเจ้าหิมะนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นการเอาโทเค็นมาแลกเป็น skin พวกนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ในวันที่ 25 แล้วก็วันที่ 26 ธันวาเนี่ยก็จะมีการ เล่นนะครับโหมดหมาป่าเดียวดายหรือว่า 1v1 นั่นเองนะครับก็คือน่าจะเป็นโหมด rank หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับในวันที่ 25 ถึง 26 เนี่ยก็น่าจะวันเดียวเองเหรอก็รับไปเลยนะครับคุณผู้ชมเป็น skin กระทะกะโหลกแดงคริสต์มาสแบบนี้ไปเลยฟรีๆนะครับและนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมแล้วก็ตัวของรางวัลในสายฟรีนะคุณผู้ชมครับทีนี้ก็จะมีไอเทมใหม่อีกเยอะเลยนะครับที่ ได้รวบรวมมาในคลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมครับซึ่งจะเป็นตัวคาตานะดังที่ผมบอกเลยว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ของใหม่อีกเยอะเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาที่ไอเทมชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น skin กระเป๋าตัวนี้เลยนะครับเป็นกวางเรนเดียร์น่ารักน่ารักนะครับเป็นเหมือนหมีแพนด้าเนาะจะเป็นระเบิดหมีแพนด้านะครับแล้วก็เป็นกวางเรนเดียร์แล้วก็ต่อมาคือจะเป็น skin กระเป๋ากะโหลกแดงนะครับนี่ ก็น่าจะเป็นตัวคริสต์มาสเหมือนกันเพราะว่ามีแบบเอฟเฟกต์หิมะออกมานะครับครับโอ้สวยมากเลยครับเกี่ยวกับเหมือน devil อะไรประมาณนี้เลยนะครับ devil คริสต์มาส <laughs> ก็ดูดีแล้วก็เท่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับกระเป๋าทั้งสอง skin นี้เลยต่อมาเป็น skin airboard กะโหลกแดงนะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นหิมะแดงแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสวยมากๆเลยเท่จัดๆเลยนะครับต่อมาเป็นกล่องสุ่มสุดน่ารักนะครับ เป็นหัวกะโหลกน้อยนะครับตัวนี้เป็นเหมือนสปริงออกมานะครับ <laughs> กล่องสุ่มน่ารักมากนะครับก็จะเป็นสีสันนะครับ <laughs> น่ารักจัดๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมาในกิจกรรมอะไรโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะครับโอ้ยน่ารักครับผู้ชมต่อมามาดูไอเทมสวยดุกันบ้างนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นคาตานะตัวสีแดงตัวนี้เลยนะครับผู้ชมครับเป็นคาตานะคริสต์มาสนะครับเอฟเฟกต์ก็คล้ายๆคาตานะ S เลยนะผมว่าแต่ว่าจะเป็นสีแดงนะคุณผู้ชมแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนแบบดอกเกล็ดหิมะนะครับเป็นเกล็ดหิมะวิ่งออกมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมสวยเท่ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วยังรู้สึกว่าเคยรีวิวมาแล้วนะครับตัวนี้ต่อมาจะเป็น skin กระบองนั่นเองนะครับไม้เบสบอลนั่นเองโอ้ ก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับแล้วก็ปลายเนี่ยมีไฟเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเหมือนแบบตาไฟอะไรประมาณนี้เลยและก็จะเป็น skin เคียวนั่นเองนะครับนี่เป็นเคียวสีแดงนะครับสีเลือดเลยนะครับโอ้โหเอฟเฟกก็เหมือนกันหมดนะครับก็คือจะเป็นหิมะกระจายออกมาอย่างที่บอกก็คือเป็นธีมคริสต์มาสนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์หิมะอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้ากันดีนะครับมาดูกันที่ไอเทมถัดไปก็คือจะเป็นตัว skin หมัดตัวคริสต์มาสตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับโอ้โหพอต่อยทีนึงก็จะมีเหมือนเกล็ดหิมะเนี่ยวิ่งออกมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็ลักษณะจะเป็นเหมือนกะโหลกแดงนั่นเองนะครับ เท่มากนะคุณผู้ชมครับเป็นหมัดกะโหลกแดงแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นหิมะนั่นเองนะครับตรงกับธีมวันคริสต์มาสนะครับคุณผู้ชมและมาถึงไอเทมสำคัญนะครับนั่นก็คือจะเป็นชุดนั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะแจกชุดนี้ฟรีนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยก็ไม่รู้จะแจกชุดไหนนะครับใน1ใน3แหละก็คือจะมีด้วยกัน3ชุดนะครับเขาก็อาจจะแจก1ชุดนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟนอกก็จะเป็นชุดนี้แหละก็จะแจกฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับที่มีลายเป็นหิมะที่ตรงหน้าอกนะครับแล้วก็ตรงน่องขานะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นแบบโอ้โหเอฟเฟกต์ออกมานั่นเองนะครับก็จะเป็นแว่นตาเฟี้ยวๆนะครับเก๋ๆนะครับชุดผู้ชายก็เช่นกันนะครับโอ้ยชุดผู้ชายก็เท่มากนะครับทรงผมแล้วก็โอ้เป็นเสื้อคลุมนะครับคุณผู้ชมครับเสื้อคลุมแล้วก็รองเท้าก็เท่มากนะครับ อันนี้ก็คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าชอบชุดไหนแล้วก็คิดว่า GM จะแจกชุดไหนผมคิดว่าน่าจะแจกแหละ1ชุดนะครับเพราะปกติแล้วเขาจะแจกอยู่แล้วนะครับ1ชุดนะครับคุณผู้ชมลองไปคอมเมนต์กันดูว่าชุดไหนถูกใจคุณผู้ชมที่สุดผมว่าน่าจะแจกชุดแรกแหละที่ถอดเสื้อนั่นเองนะครับผมว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ
It's from